เครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีความแรงมากกว่า PlayStation ห้า ขึ้นแท่นขายดีอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X นั่นเองนะครับ ที่มันมีความแรงในเรื่องของตัวสมรรถนะนะครับ การประมวลผลที่แรงกว่า PlayStation ห้า และก็แรงที่สุดในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเวลานี้นะครับ เวลานี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถรีดพลังการประมวลผลเนี่ยได้สูงถึง สิบสอง teraflop นะครับ มากกว่าทาง PlayStation ห้า เกือบเกือบจะ สอง teraflop เลยนะครับ ก็ของ PlayStation ห้า เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สิบจุดสองแปด หรือว่าประมาณนี้แหละนะครับ ก็เกือบเกือบจะ สอง ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะพอควร แต่ทำไมตัวเกมบางทีเกมลงเหมือนกัน แต่ในการ port หรือว่า performance ต่างๆ มันดูมันไม่ค่อยจะเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะต้องลองดู Genshin Impact ใช่ไหมอ่า เพราะ Genshin Impact นี้มีให้เล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ทั้ง X และ S แล้วอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันว่าวันที่ตัวเกมนี้ปล่อยออกมาให้ได้เล่นกันแบบฟรีๆนะครับ กับเราอ่าสาวก Xbox เนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับ ว่าตัว performance มันจะสูงกว่า PlayStation ห้า ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็ต้องรอดูกัน และในวันนี้นะครับทำไมมันถึงขึ้นแท่นอันดับหนึ่งใน Amazon ของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับสินค้าขายดีในหมวดของวงการวิดีโอเกมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ ก็เป็นวันที่เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ได้ทำการเปิดให้จองนะครับ สั่งซื้อแหละนะครับ สั่งซื้อกันในวันนี้วันแรกนะครับ กับตัวข้อมูลที่เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นมาก่อนหน้านี้ สองสาม เดือนแล้วนะครับ กับตัวสีใหม่ แล้วก็ตัดฟังก์ชันบางตัวออกนะครับ จะเหมือน PlayStation ห้า ตัว New Model ไหม ที่ตัว Disk Drive ถอดได้ไหม มันก็ไม่เหมือนสักทีเดียวนะครับ แต่เรียกว่าทาง Microsoft เองก็ไม่รู้จะหมดมุกหรือเปล่านะครับ ก็เลยตัดเจ้าตัวช่อง Disk Drive ออกไปเลยกับตัว Xbox Series รุ่นตัว X นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆตรงนี้ที่เป็นสีดำ แต่ก็เปลี่ยนให้เป็นเป็นสีขาวซะนะครับ จะได้รู้ว่าถ้ามาทรงเชฟอ่าเป็นที่ดักยุงแบบนี้นะครับ แต่เป็นสีขาว มันจะไม่มีช่องตัว Disk Drive นะครับ พอมันไม่มีตัวช่อง Disk Drive ราคาก็จะถูกลงใช่ไหมครับ ประมาณ ห้า ไม่ใช่ประมาณอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เรียกว่าประมาณเกือบเกือบ สามพัน บาทนะครับ ราคาก็จะถูกลง ถ้าเราไปเทียบกับตัวเรทค่าเงินของประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับตัวราคา Xbox Series X ตัวรุ่นโมเดลใหม่นะครับ ที่ตัดช่องตัว Disk Drive ออกนี้ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ห้าหมื่น เยนนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น เยนนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น เยน เพราะว่าถ้ารวมภาษีแล้วมันก็ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าเยนนะครับ ก็ตีว่า หกหมื่น นะครับ ลดลงไปสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ กับการภาษีนักท่องเที่ยว ก็จะได้เหลืออยู่ประมาณ ห้าหมื่น เยน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ถือว่าราคาถูกนะ ถูกนะ โอเคเลย ผมก็มองว่าถ้าใครที่ไปประเทศญี่ปุ่น อยากจะลองสัมผัสตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X ดูนะครับ ก็ลองหิ้วติดกลับมาก็ได้นะครับ เพราะในบ้านเราเองเป็นตัวสินค้าที่เรียกว่าหายากพอควรนะครับ กับราคาสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนมากผมเห็นถ้าใครไปประเทศญี่ปุ่น ก็มักจะค้นหากับเจ้าตัว Xbox Series X นี่แหละติดกลับมานะครับ เพราะว่าในประเทศไทยเราเองที่ขายกันราคาหิ้ว หรือว่าราคาหลาพ่อค้าเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่า หมื่นห้าพัน แหละตอนนี้นะครับ หมื่นห้าพัน ดีไม่ดีก็แพงกว่าตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่นใส่ดิสด้วยซะด้วยซ้ำนะครับ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ส่วนคนไหนไม่อยากบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นก็ลองแวะไปที่สิงคโปร์ก็ได้นะครับ เช้าไปเย็นกลับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ไปหยิบติดกลับมาก็ได้เหมือนกันนะครับ กับตัว Xbox Series X นะครับ ส่วนตัวสีอื่นๆก็มีด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นสี Limited Edition แล้วกันนะครับ กับตัว Galaxy Black นะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ที่จะเป็นเหมือนกับฝังมุกเอาไว้หน่อยๆนะครับ แต่เป็นสีดำมีช่องดิสไดให้นะครับ ตัวนั้นจะมีราคาแพงกว่าราคาปกติจาก ห้าร้อย ดอลลาร์ใช่ไหมครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาเป็นประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ นะครับ ถ้าใครเป็นสายนักสะสม อยากจะสะสม แล้วก็ไม่รู้ว่า gen นี้จะเป็น gen สุดท้ายแบบรูปทรงแบบไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เพราะว่าเขาก็มองกันว่า เฮ้ย รุ่นใหม่ generation ใหม่ต่อไปของทาง Microsoft เองในทางฝั่งคอนโซลจะเป็นแบบไฮบริดเหมือนกับทางฝั่ง Nintendo Switch หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็ต้องรอดูกัน แล้วก็ทิศทางของ Microsoft เองนะครับ เราก็จะเห็นว่าในช่วงงาน Gamescom ที่เริ่มขึ้นได้วัน สอง วันแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าตัวเกมต่างๆที่ไม่เคยอยู่ใน list นะครับ อย่างเช่น Genshin Impact ที่เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะครับว่าก็ได้ port ลงมาบนตัวเครื่องเกมคอนโซล Xbox Series ให้ได้เล่นกันแล้วอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอกัน แล้วก็ยังมีตัวเกมที่กำลังจะทยอยเข้าตัว Game Pass อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Indiana Jones นะครับ ถึงแม้ตัวเกมนี้ก็มีข่าวว่าจะลงให้กับ PlayStation ห้า ในอีกเวลาไม่ถึงปีนะครับ ก็เรียกว่าประมาณสัก สามสี่ เดือน ก็พร้อมที่จะ port ให้กับตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่งคู่แข่งอย่าง PlayStation ห้า เหมือนกัน อันนี้อาจจะดูทำร้ายจิตใจแฟนๆของทางฝั่ง Microsoft สักหน่อยหรือเปล่า อันนี้ผมก็อ่าก็คิดว่าบางคนก็อาจจะเจ็บจี๊ดนะครับว่าโอ้โหทำไม port ให้เร็วจังนะครับ อย่างน้อยสักปีหนึ่งดิเออประมาณนั้นนะครับ เราเองก็อ่าพอที่จะประเมินได้ว่าทิศทางของทาง Microsoft เองก็คงจะไปโฟกัสในทางด้านการผลิตของตัวซอฟต์แวร์ป้อนให้กับตัวแพลตฟอร์มต่างๆให้มากขึ้นนะครับ ตามที่เขาเคยได้บอกเอาไว้ในการเข้าซื้อกิจการของค่าย Activision Blizzard นั่นเองนะครับ ว่าตัวเกมต่างๆจะ เรียกว่าไม่ได้มีการผูกขาดนะครับ ถึงแม้จะอยู่ใน มือของทาง Microsoft แล้วก็ตามนะครับ ตัวเกมเหล่านั้นก็พร้อมที่จะโลดเล่นบนตัวแพลตฟอร์มของทางคู่แข่งด้วยเหมือนกันนะครับด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มองว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับกับตัวเกมที่เป็นแบบชนิด multi-platform นะครับและเราก็ต้องรอดูกันว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล generation ต่อไปของทาง Microsoft เองจะออกมาแก้ลำกับทางฝั่ง PlayStation ห้า หรือว่าจะเป็นของทาง Nintendo Switch ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า Microsoft เองถ้าออกตัวรุ่นตัวนี้ออกมาอย่างเดียวเนี่ยกับแค่เปลี่ยนตัดช่องดิสก์ไดรฟ์ออกนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนสีอะไรแบบนี้แค่นี้ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความจุก็ตามนะครับ มองว่า PlayStation ห้า Pro ถ้าออกมารับรองสเปคของตัว Xbox Series X นะครับก็อาจจะโดนทุบสถิตินะครับว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีความแรงมากที่สุดในทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเวลานั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า PlayStation ห้า Pro เนี่ยจำนวน teraflop เนี่ยน่าจะสูงกว่า สิบจุดสองห้า สิบจุดสองแปด แน่นอนนะครับ อย่างน้อยก็ต้องขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณประมาณ สิบสี่ สิบห้า teraflop นะครับ เท่าที่ผมลองลองประเมินกันไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันในทางด้านฮาร์ดแวร์ที่จะดุเดือดกันในปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ในปีหน้าอย่างแน่นอน ดังนั้น เราก็ต้องดูตัวไม้เด็ดของทาง Microsoft นะครับ ว่าเขากำลังจะมีอุปกรณ์ตัวอะไร ที่จะมาทำให้ ตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่งเครื่องเกมคอนโซลนั้นดูแล้วไม่เพลี่ยงพล้ำไปมากกว่านี้นะครับไม่ไปไปไปมากกว่านี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ผมก็เชื่อนะครับว่า Microsoft ก็อาจจะต้องมีไม้เด็ดเก็บเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้อยู่นะครับว่าตัวเองเนี่ยจะ โจมตีหรือว่าต่อสู้กับคู่แข่งอย่าง PlayStation ที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหิมเกริมเหลือเกินนะครับ เหิมเกริมเหลือเกิน เพราะตัวเกมจากทางค่ายประเทศจีนนะครับ ก็โอ้โห เฉิดฉายซะจนเอา บดบังตัวแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวอื่นๆ ในเวลานี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีตัวเกมของค่ายตัวเองในปีนี้ที่แบบเป็นระดับที่เป็น A นะครับ แต่ให้พื้นที่กับค่าย Third Party ต่างๆ ได้เจิดจรัสนะครับ และในปีนี้เราก็คงจะได้เห็นตัวเกมที่อยู่ในค่าย Third Party นะครับ บุคคลที่ สาม ที่อาจจะได้มี list เข้าชิงรางวัล Game of the Year นะครับ ที่มันเป็นตัวเกมที่โลดเล่นบนตัวแพลตฟอร์ม PlayStation ห้า ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ กับในปลายปีนี้นะครับ กับรางวัล Game of the Year นะครับ ก็สนุกแน่นอนนะครับ สนุกแน่นอน แต่อย่าลืมนะครับ PlayStation ห้า ยังมีข่าวใหญ่อีก สอง ข่าวนะครับ อ๋อไม่ใช่ สอง งานนะครับ อืม ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้า โอ้โห ดุเดือดนะครับ ดุเดือด โอเคครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series X ให้เพื่อนๆทราบกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็จะมาอัปเดตกันต่อเรื่อยๆนะครับ กับตัวข้อมูลข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ Black Myth Wukong ผม test กับตัวด่านเริ่มต้นเนี่ย โอ้โห สิบกว่ารอบเลยมั้ง เล่นจนเบื่อแล้ว <laughs> เริ่มต้นฉากเริ่มต้นนี้นะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ